Ducati Multistrada V สี่สิบเก้า คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะระดับสูง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการเดินทางไกลอย่างลงตัว จากการพัฒนาของแบรนด์ดูกาติที่เป็นตำนานจากอิตาลี Multistrada V สี่สิบเก้า ไม่ได้เป็นแค่จักรยานยนต์สำหรับขับขี่บนทางหลวงหรือทางฝุ่น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ เครื่องยนต์ วี สี่ Gran Turismo อันทรงพลัง หัวใจสำคัญของ Multistrada V สี่สิบเก้า คือเครื่องยนต์ วี สี่ Gran Turismo ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซีซี ซึ่งพัฒนาโดยเน้นที่การตอบสนองที่ดีทั้งในรอบต่ำและรอบสูง ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่ไม่ว่าจะบนถนนทางตรง ทางโค้ง หรือแม้แต่บนทางลุยเป็นไปอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้ไม่ต้องใช้วาล์วเช็คเป็นระยะบ่อยครั้ง โดยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง หกหมื่น กิโลเมตร ก่อนเข้าศูนย์ใหญ่ เทคโนโลยีการขับขี่ที่ชาญฉลาด Multistrada V สี่สิบเก้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Radar System ซึ่งประกอบด้วย Adaptive Cruise Control และ Blind Spot Detection ที่ช่วยให้การขับขี่ระยะไกลปลอดภัยและสะดวกมากขึ้น ระบบคุมแรงบิด Ducati Traction Control Cornering เอ บี เอส Wheelie Control และระบบ Engine Brake Control ทำงานประสานกันเพื่อให้รถตอบสนองได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบกันสะเทือนแบบ Semi Active Ducati Skyhook Suspension ดี เอส เอส ซึ่งปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิวถนนและลักษณะการขับขี่ ไม่ว่าจะเดินทางคนเดียวขับสองคนหรือมีสัมภาระเต็มพิกัดรถก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล การปรับโหมดต่างๆ สามารถทำได้ง่ายผ่านหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่และสั่งงานผ่านปุ่มควบคุมที่แฮนด์ ความสบายในการเดินทางไกล Ducati Multistrada V สี่สิบเก้า ถูกออกแบบให้เหมาะกับการขับขี่ระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งที่ผ่อนคลาย เบาะที่รองรับการเดินทางยาวและชิลบังลมหน้าที่สามารถปรับระดับได้ตามต้องการ ช่องเก็บของด้านข้างกว้างขวาง และมีออปชันเพิ่มเติมอย่างเบาะอุ่นมือหรือระบบนำทางผ่านสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อผ่านระบบ Ducati Connect ที่รองรับ Apple CarPlay และ Bluetooth ดีไซน์ที่โดดเด่นและแข็งแกร่ง Multistrada V สี่สิบเก้า ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์ของ Ducati ไว้อย่างชัดเจนเส้นสายดูทันสมัยแต่แฝงความแข็งแรงในแบบสายลุย ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เสริมความปลอดภัยและความสวยงามในทุกมุมมอง เฟรมแบบโมโนโกกและโครงสร้างที่เน้นความเบาช่วยให้การควบคุมทำได้อย่างง่ายดาย ความหลากหลายของรุ่นและอุปกรณ์เสริม Ducati Multistrada V สี่สิบเก้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเช่น วี สี่ เอส วี สี่ Rally หรือแม้แต่รุ่น Full Adventure ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันจากโรงงาน ผู้ขับขี่ยังสามารถเลือกติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บสัมภาระ Crash Bar การ์ดแฮนด์หรือไฟสปอตไลท์เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การใช้งานแต่ละคนอย่างแท้จริง ความคุ้มค่าในระดับพรีเมียม แม้ว่า Ducati Multistrada V สี่สิบเก้า จะมีราคาสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน แต่สิ่งที่ผู้ขับขี่ได้รับคือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้น และการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด นี่คือรถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งขององค์การผจญภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุด สรุป Ducati Multistrada V สี่สิบเก้า คือตัวแทนของแนวคิด ทุกเส้นทางคือบ้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางลาดยางทางฝุ่นหรือภูเขาสูงชันรถคันนี้พร้อมพาคุณไปในทุกที่อย่างมั่นใจ หากคุณคือผู้หลงใหลในการเดินทาง ชื่นชอบความเร็ว และต้องการเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Multistrada V สี่สิบเก้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามจากแบรนด์ Ducati ที่ยังคงรักษามาตรฐานระดับโลกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง